เดี๋ยวข่าวต่อไปนี่ก็แวะเวียนมาเหมือนกัน
ค่ะ
นักท่องเที่ยว <laughs> ชาวจีนแวะเปียแวะเวียนไปหาอาจารย์เฉลิมชัยอีกแล้ว
อืม ค่ะคือถ้าแวะเวียนไปธรรมดาเนี่ยประเทศไทยเรายินดีนะคะเพราะว่าทำรายได้มหาศาลแต่ดันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
นะครับ ครับผม ล่าสุดแวะเวียนไปปัสสาวะหน้าอุโบสถเลยครับ ลองติดตามข่าวนี้ดูครับอาจารย์ส่ายหัวฮะ นี่เลยนะครับทำให้อาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์นะครับศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์จิตรกรรมนะครับถึงกับออกอาการไม่พอใจเป็นอย่างมากเมื่อเห็นความไม่เหมาะสมของทัวร์จีนนะครับที่อุ้มลูกเนี่ยนะฮะมาปัสสาวะรดหน้าอุโบสถนะครับพร้อมกับประกาศบอกให้ไกด์นักท่องเที่ยวจีนทุกคนชี้แจงให้นักท่องเที่ยวทราบถึงหลักประเพณีและความไม่เหมาะสมในข้อนี้ด้วยนะฮะจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับมีแฟนเพจ Facebook ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอที่ใช้ชื่อว่าอาจารย์เฉลิมชัยฉุนจัดจีนก็คือจีนนิสัยมักง่ายเอาลูกฉี่กันหน้าอุโบสถกันเลยคลิปความยาวไม่ถึงนาทีนะครับผลก็ถ่ายบริเวณหน้าวัดร่องขุ่นจังหวัดเชียงรายเนี่ยแหละชมภาพกันดูครับ
สามสี่ขวบคือขิงเตือนแม่มันโบที่ไหนก็มาได้มันเป็นเรื่องผิดมันปฏิมันบังเคารพสถานที่เปิด ช่วยบอกมันตัวเองงูจีนมันมันจะรู้เรื่องหาตั้งอย่างสักอย่าง ยิงช่วยบอกมันใกล้จีนทุกคนฟังอาจารย์ ยิงช่วยกันหน่อย มันเป็นภาพลักษณ์ที่บดียิงหัวมันเอาลูก อยู่หน้าโบสถ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ของเขาอ่ะ มันมาถูกต้องยิงเขาแต่ก็ ถ้ายิงเขาเอา หัวที่มีละอ่อนน้อยมาตัว ละอ่อนห้าหกขวบสามสี่ขวบคือยิงเตือนแม่มันแบบนี้หน้าวัดหนา ขนาดบ้า มันขนาดหนาเมื่อกี้นี่ครับ
ไอ้น้องเอ้ยมันมันปกตินะจริงๆแล้วมันไม่ได้ดีขึ้นหรอก
ครับ
เราก็แกล้งบอกว่าดีไปงั้นนะมันก็ดีขึ้นบ้างเล็กน้อยแต่มันไม่ได้ดีเลยแล้วสุดท้ายมากลับมาเหมือนเดิมนั่นแหละ
นี้อาจารย์วางมาตรการให้ไกด์จีนดูแลยังไงบ้างครับ
พยายามบอกมันแล้วมันก็บอกว่าอาจารย์ผมพูดแหกปากแล้วแหกปากอีกแล้วบนรถผมก็พูดผมพูดไม่ใช่ไม่พูด ผมมาพูดแล้วพูดอีกอาจารย์มันไม่ฟังไม่อยากมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็ยอมแพ้แล้วอ่ะ
ครับ
คือเรารู้ไหมพี่ยอมแพ้แล้ววัดร่องขุ่นเรายอมแพ้แล้ว แล้วเราก็บอกประชุมลูกศิษย์ลูกหาทุกคนที่เป็นฝ่ายห้องน้ำห้องท่า แล้วฝ่ายรปภที่ดูแลความเรียบร้อยเราก็บอกเอาเถอะว่าทนทนเอาเลย
หลังจากคลิปวิดีโอดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากหลังจากที่ก่อนหน้านี้วัดร่องขุ่นเคยประสบปัญหาเกี่ยวกับสุขสุขอนามัยในห้องสุขาเนื่องจากนักท่องเที่ยวชาวจีนปลดทุกข์เรี่ยราดถึงขณะนี้อาจารย์เฉลิมชัยก็เคยประกาศจะไม่ให้นักท่องเที่ยวจีนเข้ามาเที่ยวชมวัดค่ะ
ยังไงนะฮะคุณ
อืม
คือ
คือจะบอกว่าวัฒนธรรมจีนคือการปัสสาวะของเด็กในที่ต่างๆนี่คือมันเป็นเรื่องปกติอ่ะ
ปกติเลยคือจะ
คือเคย
คืออยู่ดีเดินมาทัวร์จีนมาจะฉี่ตรงนี้ก็สามารถใช่ไหมฮะ
คือคือเคยเจอแบบไปประเทศจีนนะคะไม่รู้ว่าคุณผู้ชมที่ไปเนี่ยอาจจะนึกภาพออกจะเป็นแบบเด็กที่ใส่กางเกงผ่าก้นน่ะ
เออ ฮะ
คือเหมือนแบบเขาจะตัดตะเข็บออกก็คือจะเห็นก้นตลอดเวลาคือพร้อมถ่ายเสมออ่ะ
คือเขาเขาตัดให้ลูกเขาแล้วลูกเขาจะปัสสาวะจะอุจจาระที่ไหนก็ได้เหรอ
แต่ คือตอนแรกเราก็คิดว่าเอ้ยกางเกงขาดหรือเปล่าเขาไม่มีเงินหรือเปล่าสักพักนึงหันไปไหนมาไหนคือเป็นอย่างนี้หมด
เออ
อืมนั่นคือในเมืองหลวงด้วยนะ
มัน มันก็พูดยากนะคือเขาก็ทำอย่างนี้ในประเทศเขาก็คงคิดว่าเขาสามารถทำอย่างนี้ได้กับทุกประเทศที่เขา
แต่ แต่เมื่อกี้อาจารย์เฉลิมชัยเอ่ออู้กำเมือง
ใช่ก็ชาวจีนก็งงก็พูดอะไรก็เสียงก็ไม่ดังไปกว่ากูเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ <laughs> แม่ แต่จริงๆนะลองนึกภาพดูสิใครมาปัสสาวะรดหน้าบ้านเราเราก็โกรธแล้วนี่มันไม่ได้บ้านธรรมดามันเป็นอุโบสถวัด
ก็ใช่ไงแล้วคุณเคยเห็นไอ้คลิปป่ะที่ที่ทัวร์จีนลงแล้วก็แบบเหมือนคนไทยแบบไม่ไม่ไม่ชอบอะไปบอกเขาว่า
อ๋อ
thank you thank you อ่ะเขาหันมาเลยนะนึกว่าไป thank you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  ใส่เขาเนี่ย
เออ โอ้ thank you <laughs> อ่ะนั่นแหละอ่ะก็ต้องมีวิธีการนิดนึงเพราะจริงๆเราก็ถือว่าเป็นรายได้หลักอีกประเทศหนึ่งไงใช่ไหม
เออ พูดยากไงก็ตอนนี้ก็คนจีนก็ถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งที่มาใช้เงินในประเทศเราอ่ะ
ค่ะ เฮ้อเอาเถอะ